ลาก่อนอำลาฟากฟ้าสีตรัง มวลชนยังเรียกหา จากป่าดอย ข้าวกล้าในนายังเฝ้าคอย รวมสร้างรอยเดินทางของชาวนา ชนชั้นแรงงานยังกรานการสู้ ตะโกนกูร้องเรียกจนก้องฟ้า คอยเธอคอยเธอให้ก้าวเข้ามา เขตรั้วสีบลูสร้างความชื่นชูนารุสมิแล น้อมดวงแด่ด้วยรักแท้และแน่นอน ขอ เช่นกันรวมจิตสัมพันธ์รักรวมพระบิดรรักรวมใจเหมือนสิงโคนมีเคลื่อนคลาย โอภาพฤกษ์นี้สีตรังใหญ่ ที่เรารวมใจไว้ดังไม้ สัญลักษณ์แทนใจกายอยู่อาทิตย์ ผูกพันมั่นเกลียวรวมสายเลือดเดียวสงขลานครินทร์ได้ร่มเย็นทุกชีวินเพราะพระราชบิดา โอสีส ถาบันที่เราทั่วกันพลันได้มาศึกษา รู้และเรียนศาสตร์นานาพาก้าวไกล เราขอ ปฏิญาณตั้งปณิธานและสาบานมั่นไว้ เราจะพลีทั้งกายใจไว้ศักดิ์ศรี จะจงรักภักดีมั่นจะร่วมสร้างสรรค์ใน สิ่งดี จะอุทิศชีวิตพลีเพื่อชาติไทย ให้สม นามาว่าลูกสงขลานครินทร์ยิ่งใหญ่ พระราชบิดรที่เกรียงไกรเหนือหัวใจแห่งเรา
คณะศึกษาศาสตร์ปีการศึกษา 2565 หลักสูตร 5 ปี ศึกษาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งกิตติวิทย์หมวดพุทธ ขจรศักดิ์อยู่ทอง ซาฟีนะยาประจัน นูรีหวันหวัง ฟาดิละมายาโกะ ฟิตรอฮายีกาเลง มุสลินีเจอาแซ มูนาสาและ ลักษณาสิรินุพงศ์ สุพิศราตวนเด้ง สุธิสาจันมนตรี สุภาวดีแจ่มมิน สุรยาหมัดหมาน อริสราอาแว อันดาหลงมาด อารีนาติ่งหวัง อิลียสตาปอ ฮุไซนาจาปัง ศึกษาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองกรกนกนาคประดิษฐ์ ชลิดาสามนารี นภัสสรนวลแย้ม นรอาดิลาบินรอเส สุภวิทย์คงสม สุไฮนีหวันหวัง สุไรฮันกามะ อัสมาวาเนาะอัรฟานซอและ อัสมะมะแซ ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เกตวดีบุญลิ่มเต็ง ชัยวัฒนกรอันกูลสิทธิโชติ สารีฟดอแม โซเฟียสายิณัฐพรจีนหีด ธนกฤษใจสมุทร ธนาวุฒิธรรมชาติ นิเลาะสุหลง ฟาติฮะฮายีดอเลาะ มัจฉาสุวัตกุล มุฮัมมัดมะดิยะ รุสนาลาเตะ วันดีภัยชำนาญ วรรณศักดิ์สำเร วรวิทย์หลาบสุดตา วันอามีรอแวสอหอ ศักดิพัฒน์จิเหลา อัฟแฟนวาแมยีซา อาริซามะ อิฟฟานหมาดโซะ ศิลปศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง คณิตวันแก้วหมุน จักรพันธ์สมาธิ ธัญรัตน์รุ่งเรือง นลินีเพชรยอดศรี สศิธรแก้วประสม สุพัชยาแดงนุ้ย อภิชยาเพชรไตรภพ ฮัมดันเตาะซาตู ศิลปศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับ2ทินัดดาเทพชนะณชพรหลวงศรีชนา ปัทมาพรอินคล้าย ฟาดิละสอเหาะ ศิลปศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์กนกวรรณเจริญสุขยิ่งนาน เกวลินแก้วธนง จารุณีบางจงดัด ทัศรินมัทถาพันธ์นัสรินบินมะเกะ พรพิพัฒน์เกษมศรี พันนรวรยุชนะ พัชรีพรเดชชู แพรพลอยทองสา วุฒิพัฒน์วงพิทักษ์ อาณาตีแวมุฮัมมะ วิทยาศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จริยาทักษิณาวานิช ชนทิชาแซ่เลื่อง ณัฐริกาซื่อตรง ทีคพัฒน์พันพฤกษ์ ปริยาพรเนื้อนุ้ย ปารตีหวังจิ ฟรฮายูโซะ ภัคนันสว่างวัด มาเรียสานิ รูซานาเจซามอเจ อิสริน ขวัญนิมิต วิทยาศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับ2กนกพิษจันโพ สุหาดาโกสะ วิทยาศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์กมลชนกเพชรสุด กัญญารัตน์ประสานการ กัลยาณีละล่องสะ จุธารัตน์หนุ่มอยู่ เจษดาหนูทอง สุนัยดาแวเงาะ สุลฟาฮะยีอาลี ธนชาสัญญา นภัสวรรณแสงสี นิรชาบุญฤทธิ์ นุรุลฮุดาสาและ นุรยีฮันเลงหะ นุรอิสซันบือซา นุไรดาเจฮะ ปิยาพรแพ่งพิบูล ฟาดิลาปาเนาะ ฟาดิลาดอเลาะ ภัครมัยทองคำ มนทยาดำกุล มุทิตาปราบโรค ยาเรนัสเจ็กคำ วาสนาเกิดสวัสดิ์ วิรากรขาวเรือง วิไลลักษณ์ป้อฝัน แวอัลมาเลียยามา สโรชาเรืองปราด สิทธิศักดิ์สันสะอีด สุภัตราปัญญาแก้วพิทักษ์ สุภาวดีเทพนุกูล สวลักษณ์จันผลึก อมราพรกัลยาสิริ อริสราขอตั้งพัดดี อับบาสออนนวล อาซุมันรูเดง อานงแพงมี ว่าที่ร้อยตรีหญิงอาริยายาบาจิ อิควานสาและ หลักสูตร4 ปีศึกษาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง คณิษฐางะมาด คอซาฟีละเลาะ ตวนนุรมารายองเงาะ ธนกฤษรักเถา นาอิมะสามะ นูใจดานุ่งอาหลี นุรไอนี่นวลน้อย นุรฮายาตีแวอีซอ เพนชมพูพงสุวรรณ ฟาวซียะกาเจ มูฮัมหมัดอาฟันดีอีแตเบง ยุสรอมะสมัน วาสนาพรหมชาติ วุฒิชัยพรหมอักษร อลิสาเหตุทอง อัศรินดาสายอ อามีนกราซุย อาริซะหวังแอ
ศึกษาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2 ซาทานตาเละ สรีนาโมง ซิดดิกหวังเหลม ณัฐธิดาปราบเพศ ดรุณีหยิรัน ดวงหทัยคงบริรักษ์ ทานทิพย์แดงเวทงาม ธีรพัฒน์เสียมไหม ณสรีนาหนูโซะ ณสุฮายูโซะ นุรไอนานเจเบราเฮง นุริยะมะแซ นุรอาติกาสามารอเมาะ ฟาริดาสุขพันเยี่ยม มุฮัมมัดอามีน ตันยีนายู มุฮัมมัดฟิตรีปูเตะ สรุตามะแซ โสรยาเบลลาโต ออนพิยาสมบูรณ์ อาฟัฟหามะ อาฟิฟาเจแม อาอิซะมูฮิ อิบรอฮิมตาเฮ ฮัสซุนาอาลี ฮาฟิซีนิมะ ศึกษาศาสตร์บัณฑิต ชิฟาหายีมะมิง นัชชาบีลาอาบู นัสมีกาเดง นัสรีนเซเซง นิฮาริสไหลเจริญ นุริยะสาและ เปมิกานาควิรัต ฟาติมออูเซง ไฟซอนมามะ มุสวีนาสามะ วรวิทย์เถาบุญ แวอัสมาวาเด สุภกฤษกรรัศมีโชติ สัทธาชาติปาทรัตน์ สุชานาถแต้มต่อผล อภิวัตสมัน อัสรันรอยะ อดิลันแปฮออีเล อัสฟานมะสะ ศิลปศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กฤตเมธมามาศ กฤติมาสุวรรณโร สุไฮบะเจเงาะ ธนัญญาเพียรสิริ ทันชนกแก้วสวัสดิ์ นัจวาปูเตะ เบญจวรรณทองมณี พิมชนกฤทธิ์รักษา สุกันดาจิตอักษร อานัสดาโอ อัฟตีนาหยีมะเรบ ศิลปศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับสอง ชทิตามะดำ ทามคงเสม ภัทรพลสุขสำราญ วันนีปาตังกโร ศิลปศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์ กุลปรียาด้วงดำรง คณิษฐายอดดี ตุแวรุสมีนิแว ทันชนกรอดผล นินาเดียนิมะ นุชฟาเดียเจมะ นุริดานาฮูดา เบญจสิทธิ์สาแมบากอ ฟาติฮะสาและ ภูริทัศน์สงขาว มุฮัมมัดชาริฟลักษุชน รอยมีฮายีดาโอ อภิสรามูนี อาลิสาเบญจวัง อาอิซะหนูเขียว ว่าที่ร้อยตรีหญิงฮัสวานีเจสนิ วิทยาศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กวิสราโชติวานิชเสถียร กิติพงษ์แสดง เกตกนกชัยลาภ จิราวันเพชรวิจิตร นัชยาจินดารัตน์ นวลละอคงเพชร นัสริยายาโงด นาวาวีเจบู นิธินาถทองอ่อน นุรฮาฟิซันอูมา นุรฮายาตีหามะ นุริดาเซง นุรูฮายาตีสามาแอ เนตรภานานช้า พงสันนุ้ยโซะ พันวษาสีทองช่วย ฟาติมาเหมนะ พานุสรคีรีเพชร วิลาวันหนูขาว สิริกุลจันนุ่น สุภัทราวิริโยไทย สุริยาหยีตัมมลัง มหิสันมะ ออนปริยาพรามพันธ์ อติกะหามะ อัฟนานีหมุดหวัน อัลฟานจิสวัสดิ์ อัศรีนาทองศรีสัน อาริตามะโน วิทยาศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับ2อนุรักษ์บุญเพชร วิทยาศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์กชวรรณหาหลับกมลวรรณภักดี กนิกาบุตรรัก กิติยาหนุ่มยู กุณธราบุญมาก ชยางกูลแก้วอ่อน ชนทิชาอารง สันวาแดงงาม สันวานำยูรี ไซมะมาลี ทิติรัตน์สิรินาม ณอาภาวีระวงศ์ ธนพัฒน์กันหกุล ธนชพรบวชชุม นริศราสุขศรีรัง นจมีแหละแอ นจมียาวาหาบ โนไอนีโตะฝา บัสรีมะเซง บุษบานิจิบุรัตน์ ปนัดดาบานทิพย์ ปออนรัตน์บุญหวาน พิชาภาสายกระจ่าง พัฒานกปะแย พานุวัฒน์ตราชู ยุพาพรหมุนเมือง วณิชยาชูโลก วันธการนุยโซ วีรพัฒน์ร่าหมาน สราวุธคงนคร ศรีนารานหะปาน สุชาดาเกลื่อนเมือง อัสมาวีสูเดน อนิสามามุ อารดาสิงหาด อาริยาล่ำสุนีการ ฮับซอจารู ฮานีนเด่นเพชรน่อง ปีการศึกษา 2566 หลักสูตร 5 ปีศึกษาศาสตร์บัณฑิต ศิริราชสิริเสถียร หลักสูตร 4 ปีศึกษาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 1 กนกวรรณเพชรประคอง ณัฐฐาพรเอียดสุย นาดิยาหิมยิ นิมาเรียมนิกจิ นุสรีอุมารี นุชนจวาตีสาแลแม นุชอาซิกีสาแอเตะ นูไรอานหมัดบู บัสมันนิระเฮง พัชราพรช่วง พัชรพลถนิมพาด มาซิโตกานิง ราโมนารานิ วาฟะหามะ วีรศักดิ์ศรีสวัสดิ์ สิริเพ็ญหนูรอด สุรยาหายีอาแว อธิการจันโท อนุสรามาเสม อักรอละมูลอ อาซินหวันจิ ศึกษาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 2 จินตวีเลาะสุหลง ชนาทิพย์สิริพันธ์ นดาหลงโซะ ณสริยาวรจิตสกุลชัย ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต โนรอาสมาอดุลศรีศิลป์ บริหารธุรกิจบัณฑิต อโยฤทัยเกตทอง ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ศึกษาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2นาซาร่าเจหะ นุสกิลาสือแม นุสอาซิกีนรอแม นูรุ่นยันนะตรีมีน ฟุซิยะมะมัน พมลวันหมัดเบนหมาน มีนาลามะหลี รอยซุดะมามะ สมฤดีเอียดมา สลุมาสันบากอ สิริกรทานทอง สุมยาสาแม สวลักษ์เมืองแก้ว ออนพิมลรองทอง อลิสาเมืองสองสี อามีสันบากอ ศึกษาศาสตร์บัณฑิต กัญญารัตน์จิตเที่ยง เกษราพรบุญถาวร ชิสนุพงษ์เพิ่มพูน โซเฟียกีละ พิรพลกิ่งแก้ว ฟารุดินเตะหนอน มัสอายูวานิ มูฮัมหมัดฮาฟันดีดอรอนา เมธการบุตรมาตา รอเกียบือซา รัชดาเหลมหลี สุริยายีมามุ มัสสาเละแก้วสมุทร อิสราพรอุ่นแก้ว อิสริยาตำเตะ อัฟฟานสามสาและ อมรินทร์สุขคำ อาฟิตอาแว อามณีตาเยะ อิริฟานมุสตาปอ อิซานสกาบูสุ อุสมานบาฮา อัสบิรอนกาเสมสัน ศิลปศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เกษรินแก้วเจริญ คงเดชสุวรรณคีรี จุธามาศหนูทอง ทิติมาสุขทองดี นัชชาหนูทอง ณัฐวิทย์ศรีสุวรรณ เตมีอวภาค เนติมาแก้วมณี พงพันธ์แก้วหนู พัชรินชูเพชร พินรีไกรเทพ อับดุลซารามเสนสาและ อิสราบัวทั่ง ศิลปศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับสองยานิสาเพชรมี ประภาสีวงเอี่ยม มูไฮมีเลาะยีตา แวนุรมีสลัมหมาด อิฟานีลี ศิลปศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์ จิราพรสิกขาจารย์ ชนกนันหนูคง สุไรดาโซมาแล นิชพัฒน์บัวขาว ทัศนีบุญชัย นิอัสมินบาเหพสิกาพรหมฤทธิ์ พิริยพงกิมิเส ฟริดาดอเลาะ มุฮัมมัดฟุรกรอาแว รอยฮานอุมา โรสนามะ วรพันธ์มัสยาะ สุภัสราอนุวักษ์ อดินันอาลี อาริยาปาเดม อิริฟานมุฮามา วิทยาศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กนิกาเกตแก้ว เฉลิมศักดิ์นกแก้วณัฐวุฒิสตันน็อต นูรุ่นฮูดาสแม นูไรนีหาบหา เบญจมาศเบญจกล ไมมูลสมาแอ มาติกาทองจืด รัติการถนอมภูมิ วันวสาเพ็งพาจร วรวิทย์อินกรด วิไลพรคำสอน สุไลมานเมง ธนุต้าขุนชนะ อธิสถารงลักษณ์ อดิเทพสารบุตร อภิญญาศรีเรือง อัศรีนาภักดี อติยาหยีมเรบ อาฟิซาแวซู อาริยามัดอาดัม อิสริยากลันสันติ แอมิเลียสือแม่ คานีลายู วิทยาศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์เกียรตินิยมอันดับสอง ดวงฤทัยจันนก นรณีสายแก้ว นริสาเหลมหมาดณพลเพชรศักดิ์ นุรฟาราอารง นุรอินฮัมดือราแม พรไพลินเจนทะเล ฟาเตนฟาซิยะเพชรบริสุทธิ์ มัทนาโสหัด ยุริฮามะเดง วนิสาจำนงฤทธิ์ ศิริรัตน์คงแก้ว สุธิดาสามทอง อภิสดาธรทองร่วง อริยาแวหยี เฟื่องฟ้าสุภาวัน วิทยาศาสตร์บัณฑิตศึกษาศาสตร์ กิติยากรอัตตะ กุลพงษ์หยงซา ขวัญฤดีชายเหตุ สหิดานาวะ สุรยาสะอง โซเฟนีมะลี ณัฐวดีนวลรอด ตรีรัตน์พรมยะ ตัสนีมหยังสมัน นายซะปออาเดะ นาเดียสมาเดง อันอาริละเจอุเซง นุธานีแวดาโอ ฟาตินสามะ มัชวันเสือสิงห์ มุนิเราะสาอิ ยัสมีสือนิ ยุนฟะแวดอเลาะ วิภาวดีสุขโข สรุตตวาโต ศิรพงศ์สุรินทร์ สุริการสุขชาติ สุเมธมันทวี สุรดายสมาแอ อนุวัฒน์โด่งกูล อลิสานิเหม อับดุลเลาะห์บือลาเฮง อาริฟะนีราฮิง อินดราวตีวุฒิศาสตร์ ฮัมซะหมานหมีน ฮามุรนีบากา สุเมธหมันทวี ฮัมซะหมานหมีน อินดราวตีวุฒิศาสตร์ ฮามุรนีบากา
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวสุวัจนีเพชรกลับ ผู้แทนบัณฑิต ขอพระราชทานพระวโรกาส นำบัณฑิตที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้า นางสาวสุวัจนีเพชรกลับ ขอกล่าวคำปฏิญญา ต่อพระพักตร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และต่อหน้าคณะมหาวิทยาลัย ซึ่งชุมนุมอยู่ณที่นี้ว่า 1. ข้าพเจ้าจะเทิดทูนและจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ 2. ข้าพเจ้าจะยึดมั่นในพระราโชวาท แห่งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ที่จะดำรงตนอยู่ในธรรมะแห่งอาชีพ และยึดถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตน 3. ข้าพเจ้าจะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี มีศีลธรรมและจริยธรรม 4. ข้าพเจ้าจะเคารพนับถือครูบาอาจารย์ แห่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตลอดไป และจะใช้วิชาความรู้ ซึ่งคณาจารย์ได้ประสิทธิ์ประสาทให้ ไปในทางที่ชอบธรรมเท่านั้น 5 ข้าพเจ้าจะรักษาไว้ซึ่งศักดิ์และสิทธิ์ แห่งปริญญาบัตรโดยเคร่งครัด และจะเทิดทูนเกียรติ แห่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สืบไป ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม บัณฑิตทั้งหลาย บัดนี้ท่านได้เป็นบัณฑิตโดยสมบูรณ์แล้ว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ประจำปีการศึกษา 2565 และ 2566 อีกวาระหนึ่ง ขอแสดงความชื่นชมกับผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ได้รับรางวัล และบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ เมื่อ3 วันที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้กล่าวแก่บัณฑิตในที่ประชุมนี้ ขอให้ทุกคนยึดมั่นในพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ที่ว่าขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ผลประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง แล้วตั้งใจพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีคุณสมบัติอันพึงประสงค์ ทั้งในด้านความรู้ วิจารณญาณ และคุณธรรม เพื่อเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพของชาติบ้านเมืองและของโลกอย่างแท้จริง ในวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลายว่า การพัฒนาสังคม และการสร้างสรรค์ความสุขความเจริญให้แก่ส่วนรวมนั้น เป็นสิ่งที่แต่ละคนสามารถกระทำได้ตามกำลังของตนเอง และหากทุกคนทุกฝ่ายพร้อมใจปฏิบัติให้สอดคล้องกันอย่างเหมาะสมถูกต้องแล้ว ก็จะบังเกิดผลอันยิ่งใหญ่เป็นประโยชน์กว้างขวาง แก่ทั้งบุคคลและส่วนรวม จึงขอให้บัณฑิตทุกคน ตั้งใจประกอบอาชีพการงาน และปฏิบัติหน้าที่ ตามความรับผิดชอบของตน ให้สำเร็จผลอย่างดีที่สุด พร้อมทั้งร่วมมือร่วมใจกัน ให้เข้มแข็งเหนียวแน่น ในอันที่จะนำความรู้ที่แต่ละคนมีอยู่ มาปรับใช้ ให้ประกอบส่งเสริมกัน เพื่อปฏิบัติงานของส่วนรวม และของชาติ ให้ดำเนินก้าวหน้า ด้วยความเสียสละ อุทิศตน สมดังพระราชปณิธาน ที่ยึดมั่นเป็นหลักชัย ถ้าทำได้ดังนี้ แต่ละคน ก็จะสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์และความเจริญมั่นคง ให้แก่ตนเอง และแก่ครอบครัว แก่สังคม ที่ตนร่วมอยู่ และแผ่ขยาย ต่อยอดไปถึงชาติบ้านเมือง และโลก อันที่จะทำให้บุคคลที่อยู่ร่วมกัน ในสังคม และในโลกเรา ดำเนินชีวิต ได้ ด้วยความวัฒนา ผาสุกสืบไป ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้ บัณฑิตทุกคน มีความสำเร็จสมหวัง ในสิ่งที่พึงปรารถนา ทั้งขอให้ทุกท่าน ที่มาร่วมในพิธีนี้ มีความสุข ความเจริญ ทุกประการ